ผมเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะครับว่าการเป็นโรคซึมเศร้านั้นเป็นธุรกิจนะครับไม่ใช่โรคนะครับ <laughs> ดังนั้นนะครับวันนี้นะครับถ้าเกิดคุณดูวิดีโอนี้อยู่นะครับอย่าตกหลุมพรางในการเป็นโรคซึมเศร้าเด็ดขาดนะครับการตกหลุมพรางมีอะไรครับก็คือตัวเราเองนั่นแหละนะครับทำไมต้องเดินทางไปกินยาล่ะทำไมไม่บอกวิธีการป้องกันก่อนล่ะนะครับการวิธีป้องกันก็คือทำให้คุณเนี่ยนะครับ รู้ตัวไวๆตอนที่เราเริ่มทุกข์นะครับรู้ตัวไวๆนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยเอาตัวเองกระโดดออกมาจากความทุกข์หรือความคิดลบนั้นๆเพราะว่าการที่เราเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบไบโพล่าขึ้นขึ้นลงลงหรือซึมตลอดเนี่ยนะครับก็มาจากการที่เราเนี่ยสั่งสมอารมณ์นั้นๆคนที่เป็นไบโพล่าขึ้นขึ้นลงลงนะครับแปลว่าเดี๋ยวปี๊ดเดี๋ยวก็ เศร้าเดี๋ยวปี๊ดเดี๋ยวเศร้าเดี๋ยวปี๊ดเดี๋ยวเศร้าแบบเนี้ยนี่คือคนแบบนี้ก็จะเป็นไบโพล่าคนที่เศร้าๆอย่างเดียวอยากจะกระโดดตึกตายอย่างเงี้ยก็คืออันนี้มาแนวเศร้าอย่างเดียวเลย ทั้งหมดนี้เกิดมาจากการสะสมอารมณ์เชิงลบนะครับทั้งหมดเลยนะครับเมื่ออารมณ์เก่งแล้วไม่รู้จักการควบคุมนะครับ แน่นอนครับมีโอกาสเป็นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นต้องรู้ตัวให้ไวคนส่วนใหญ่บางทีก็รู้ตัวแต่ทำไมควบคุมไม่ได้เพราะว่ากำลังสติคุณไม่มีคุณไม่เคยฝึกนะฮะพอคุณไม่เคยฝึกเนี่ยนะครับพอเวลามันอารมณ์มันเก่งเนี่ย มันเก่งเนี่ยมันก็จิกหัวเราไปซ้ายขวานะครับมันก็จิกเราได้นะครับเพราะเราไปฝึกมันครับการที่คุณจะเป็นอะไรแต่ละอย่างเนี่ยไม่ได้เป็นง่ายๆนะครับมันต้องฝึกครับนะเพราะฉะนั้นนะครับผมจะยกตัวอย่างนะครับอย่างดาราเนี่ยนะครับที่เขาเป็นโรคซึมเศร้ากันเนี่ยนะครับเพราะว่าเขาเก่งเรื่องอารมณ์ไงบางคนเล่นหนังเล่นละครบางทีไม่สามารถเอาบทละครออกจากหัวได้นะครับคนที่ร้องเพลงเก่งๆนะครับเขาก็ต้องร้องเพลงได้อารมณ์นะเมื่อร้องเพลงได้อารมณ์ปุ๊บอารมณ์เก่งพออารมณ์เก่งปุ๊บเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้นะครับเขาอารมณ์แข็งแรงมากขึ้นเขาไม่สามารถที่อยู่กับตัวเองได้นะครับ ต้องเดินออกไปซื้อของต้องเอาชีวิตไปพึ่งไว้กับสิ่งข้างนอกนะครับดังนั้นวันนี้คุณเองนะครับถ้าฟังวิดีโอนี้อยู่นะครับให้เราพึ่งที่ตัวเองนะครับนะคุณจะได้ป้องกันตัวเองไม่เดินทางไปเป็นโรคซึมเศร้าเพราะมันเป็นแล้วเนี่ยอะไรก็ไม่สนุกสักอย่างครับนะไม่จะเป็นว่าซึมเศร้าเป็นไข้นิดหน่อยเนี่ยถ้าสุขภาพไม่ดีจิตไม่ดีเลยเนี่ยมันไม่หนุกละชีวิตนะครับนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณนะครับอยากจะป้องกันตัวเองนะครับเอาตัวเองออกมาให้ไวสุดรู้ตัวเองให้ไวสุดแล้วจากนั้นโฟกัสในสิ่งที่คุณต้องการทำในชีวิตอยากได้ในชีวิตในตอนนี้เลยนะครับยิ่งทุกข์ต้องยิ่งสู้นะครับเพราะว่าคุณต้องคิดอย่างนี้ว่านะครับทุกครั้งที่มีอะไรยากมันจะขยายศักยภาพเราครับนะในช่วงนี้มันยากใช่ไหมถูกต้องเข้าใจมันอาจจะยากสำหรับบางคนแต่บางคนทำไมก็ทำได้ล่ะเป็นโอกาสของเขาเอ๊ะคุณต้องคิดมุมนี้ด้วยนะเห็นไหมฮะนี่คือนะครับการที่เราเปลี่ยนนะครับจากความยากให้กลายเป็นเขาเรียกว่าเป็นโอกาสในการสร้างให้ตัวเองเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จแล้วก็เอาชนะอารมณ์ในเชิงลบให้ได้ด้วยครับผม Kim The Power Booster Man ครับอยากให้คุณมีความสุขครับสวัสดีครับ
It's my life. Lazy, lazy, lazy.